ประวัติโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์โดยสังเขป โรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์อยู่ในเขตการปกครองของตำบลกลางหมื่น ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกลางหมื่น อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลม่วงนาบ้านกลางหมื่น ใช้ศาลาวัดประจำหมู่บ้านเป็นสถานที่เล่าเรียน มีครูสองคน ครูใหญ่ชื่อ นายแสชัยสิทธิ์ และครูน้อยชื่อ นายสอนสินธุสิริ จัดการเรียนการสอนจากชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ต่อมาเปลี่ยนชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ มีเนื้อที่ เจ็ดไร่ สองงาน สามตารางวา เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ก่อตั้งมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ปี ปรัชญา ความรู้เป็นสิ่งเชิดชูมนุษย์ คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะขาม
วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สนองปรัชญา จุดเน้น และมีเอกลักษณ์ที่ดีงาม โดยใช้เครือข่าย เทคโนโลยี และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นำหลักสูตรมาพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สาม ส่งเสริมคุณธรรม เอกลักษณ์ที่ดีงามให้เกิดแก่ผู้เรียน สี่ ใช้เครือข่ายคุณภาพ ร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ห้า ใช้เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนและบุคลากร หก ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา เจ็ด น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา
โรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์มีผู้บริหารสถานศึกษานับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันจำนวน สิบเอ็ด ท่าน คือ หนึ่ง นายแสชัยสิทธิ์ สอง นายบุญรอดพิมพิสัย สาม นายสำราญจันทบุตร สี่ นายเสาภูบุตตะ ห้า นายอำนวยสินทุโคตร หก นายสงวนศักดิ์บุษบารัตน์ เจ็ด นายถวายสำราญวงศ์ แปด นายอำพลดอนหัวบ่อ เก้า นายโชคชัยคานสะอาด สิบ นายสุรินทร์นำนาผล สิบเอ็ด นายประดุงศักดิ์ทิพย์สิงห์ และครูผู้สอนรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง ท่าน สามารถผลิตนักเรียนได้ เจ็ดสิบสี่ รุ่น จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก คน
ปัจจุบัน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเจ็ดท่านประกอบด้วย หนึ่ง นายประดุงศักดิ์ทิพย์สิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ สอง นายบุญส่งกุลสุด ครูคศสาม สาม นางลักษมี จิตจักรครูคศสาม สี่ นายปนวัฒน์สงวนตระกูลครูคศสาม ห้า นายเมธีเอมทรัพย์ครูคศสอง หก นางสาวพิสมัยภูธาตุทิพย์ครูคศสอง เจ็ด นางสาววรรณีแจ่มสุวรรณ ครูอัตราจ้าง พนักงานบริการและลูกจ้างสองท่านประกอบด้วย นายสหพลดงเลิศ พนักงานบริการ สอง นางแสงจันทร์แจ่มสุวรรณ พนักงานบริการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์ ประกอบด้วย นายกองผลทวินเป็นประธานกรรมการ สอง นายเจริญโยธาคึกผู้แทนชุมชนเป็นกรรมการ สาม นายมวลแจ่มสุวรรณผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการ สี่ นางอ้อยใสวิจิตรผู้แทนผู้ปกครองเป็นกรรมการ ห้า นายวินัยโยธาคึกผู้แทนศิษย์เก่าเป็นกรรมการ หก นางกัญญพักนันผาด ผู้แทนองค์กรเป็นกรรมการ เจ็ด พระครูปฐมปุญญาภินันท์ผู้แทนศาสนาเป็นกรรมการ แปด นายบุญส่งกุลสุดผู้แทนครูเป็นกรรมการ เก้า นายประดุงศักดิ์ทิพย์สิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์เป็นกรรมการและเลขานุการ
ปัจจุบันโรงเรียนกลางหมื่นสงเคราะห์มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คน
กราบคำว่าสวัสดีกับพี่น้องชาวกลางหมื่นที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายประดุงศักดิ์ทิพย์สิงห์ในตำแหน่งของผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกลางหมื่น วันนี้มีความรู้สึกปลาบปลื้มที่พี่น้องชาวกลางหมื่นได้ให้ความร่วมมือร่วมใจนะครับได้แสดงพลัง อันเป็น บุญเป็นกุศลในการที่จะช่วยพัฒนาสถานศึกษาของโรงเรียนเรา สำหรับผมตั้งแต่ผมได้มาอยู่ที่นี่นับจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งปีสองเดือนกับสิบห้าวันนะตั้งแต่วันแรกที่ผมมาอยู่ ผมก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มที่พี่น้องชาวกลางเมืองได้ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีและก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ตรงนี้นะฮะทุกครั้งที่มีการมีงานผมขอความร่วมมือกับพี่น้องพี่น้องก็ให้ความร่วมมือเสมอมา และคราวนี้ในส่วนหนึ่งนะครับ ของกลางเมืองของเรานั้น ทีมงานในโรงเรียนในสถานศึกษาคุณครูถึงเราจะมีน้อยแต่ก็เป็นทีมงานที่เข้มแข็ง ให้การช่วยเหลือในภารกิจต่างๆของสถานศึกษาเป็นอย่างดี และในส่วนของนักเรียนนะครับเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพเป็นนักเรียนที่มีความขยันขันแข็งซึ่งในปีนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการศึกษาของเราก็อยู่ในระดับดีแล้วก็ผลของโอเน็ตก็เพิ่มขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วและนอกเหนือจากนั้นเราก็มีกิจกรรมต่างๆที่เรา สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้และก็ภาคภูมิใจก็คือนักเรียนของเรานั้นได้เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่าย ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมในระดับเขตซึ่งก็มีอยู่หลายๆรายการที่เราได้ในระดับเหรียญทองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นผลงานนะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา และคราวนี้ในส่วนของงาน ที่เราจัดในวันนี้นั้นก็ โดยหลักแล้วผมตั้งแต่ผมมาอยู่ผมก็ได้ศึกษาถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียนกลางหมื่นก็คือเราเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งรวมระยะเวลาจนถึงบัดนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรแต่คราวนี้ในหลายสิ่งหลายอย่างของโรงเรียนนั้นยังมีสิ่งที่จะต้องมีการปรับปรุงและก็พัฒนานะฮะจึงได้ปรึกษาหารือกับคณะครูและก็คณะกรรมการสถานศึกษาหาหนทางที่จะช่วยพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ซึ่ง จุดแรกที่มองเห็นก็คือในส่วนของ อาคารอเนกประสงค์และก็โรงอาหารนะครับซึ่งอยากจะทำให้มันดีก็เลยได้ปรึกษากับทางคณะกรรมการสถานศึกษาท่านก็ได้ให้ความเห็นชอบนะฮะอยากจะให้ช่วยกันระดมทุนโดยอาศัยศิษย์เก่าฉะนั้นก็เลยเป็นต้นเหตุของงานนะซึ่งโดยหลักแล้วนอกเหนือจากการระดมทุนแล้วก็ยังมีความปรารถนาที่อยากจะให้ศิษย์เก่าของเราได้คืนสู่เหย้าได้มาพบปะสังสรรค์มาพูดมาคุยนะมาเสวนากันนะฮะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะทัศนคติต่างๆที่เราได้ ได้จากกันไปในระยะเวลาที่ยาวนานนั้น ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมกันมาพบกัน มาอยู่ด้วยกันมาสังสรรค์กันซึ่งผมก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะที่ทุกทุกท่านได้มาอยู่ณตรงจุดนี้นะฮะ ก็อยากจะขอฝากนะครับอยากให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถานศึกษาเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ที่ให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาจนทำให้เรามีอยู่มีกินจนถึงปัจจุบันนี้ก็อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสมาช่วยเหลือโรงเรียนเพื่อเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามไว้ให้กับลูกให้กับหลานได้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดไปนะครับก็ขอขอบคุณ นะฮะมาณโอกาสนี้
กราบเท้าครูบา อาจารย์ที่สอน สั่ง ให้จงตั้งมั่นกับสิ่งที่ฝันที่เราตั้งใจ สอนให้อดทนให้รู้คุณคนไม่เอาเปรียบใคร จะยึดมั่นใน ถ้อยคำที่ฟูมฟัก ลูกศิษย์คนนี้จะเป็นคนดีให้ได้ ดังใจ แม้ไม่ยิ่งใหญ่ ความรู้ที่ให้ มีไว้ช่วยคน จดจำคำสอน ฟังใจไม่ถอนให้ครูภูมิใจ จะก้าวต่อไป มั่นคงในความดี จะสู้ด้วยใจ มั่นคง ในความดี กราบเท้าครูบา อาจารย์ที่สอน สั่ง ให้จงตั้งมั่นกับสิ่งที่ฝันที่เราตั้งใจ สอนให้อดทนให้รู้คุณคน ไม่เอาเปรียบใคร จะยึดมั่นใน ถ้อยคำที่ฟูมฟัก ลูกศิษย์คนนี้จะเป็นคนดีให้ได้ ดังใจ แม้ไม่ยิ่งใหญ่ ความรู้ที่ให้ มีไว้ช่วยคน จดจำคำสอน ฟังใจไม่ถอนให้ครูภูมิใจ จะก้าวต่อไป มั่นคงในความดี จะสู้ด้วยใจ มั่นคง ในความดี จะสู้ด้วยใจ มั่นคง ในความดี
มีค่าราคามีวิชาสู้ในสังคม ขอบคุณครับครูที่บ่ม อบรมให้จนบัดนี้ เลือดสีเขียวยังกลมเกลียวยังดี รวมใจรุ่นน้องรุ่นพี่ โชคดีที่ครูประสาน กับคำว่าครูที่เคยรู้ที่เคยได้ยิน คำนี้ไม่มีสูญสิ้น ถึงแม้แผ่นดินสลาย สุดทางเรียนครูไม่เกษียณจากใจ ออกแบบให้ลืมไม่ได้ ภูมิใจเป็นศิษย์มีครู ไม่ลืมทุกคำที่เคยสอนสั่ง มีเพียงบางครั้ง ดื้อรั้นข้างทางคู่คู่ วาสนา บางคนปลาปลางูงูแต่เพราะด้วยสิทธิ์มีครู จึงอยู่จึงสู้กันไหว ขอบคุณชิ้นงานครูนั้นเคยแต้มสรรสั่งมา มองย้อนถึงตอนฝันฟ้า คุ้มค่าทุกการสมัย การบ้านของครูคือประตูนำสู่เส้นชัย สิ่งดีที่ครูมอบให้การบ้านสุด
โอ้บ่ล่างครับบ่ล่าง รักบี้แล้วบัดนี้ เอานะครับนับหนึ่งนับสองนับสามครับอ้าวเดือง เอาเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดแล้วเอาเอาเดืองเดืองเดือง เอาเดืองครับเดืองเดืองเอาเดืองเฮ้ยล้มแล้วครับล้มแล้วเอานะครับเดืองเดืองเดือง เอาเดือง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 โอ้ยล้มเป็นเหล่าคือกันบัดนี้สีแดงล้มเป็นเหล่านะครับ
เร็วครับเร็ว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 เสียบเลยเสียบเลยครับไปแล้วครับไปแล้ว
กลับครับกลับไปเริ่มไหมครับกลับไปเริ่มไหม
เสียบตรงไหนก็เสียบเอา เร็วเร็วเร็วหลุดแล้ว อาการเสียบแล้วครับหลุ เอาวิ่งเข้าไปว่าไงครับเอาครับถ้าหลุดแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับโอ้โหยังไม่ได้เกียบล้มอ่ะเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าหลุดโอ้โหอะไรเนี่ยจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้าอ้าวจ้ามาจ้าเอาเดินจ้า โอ้โหเฉียบแล้วว่าไงครับว่าไงครับทีมไหนหมดก่อนทีมนั้นชนะนะอ้าวโอ้โห
ขอบคุณชิ้นงานครูนั้นเคยแต้มสรรสั่งมา มองย้อนถึงตอนฝันฟ้า คุ้มค่าทุกการสมัย การบ้านของครูคือประตูนำสู่เส้นชัย สิ่งดีที่ครูมอบให้การบ้านสุดท้ายให้เป็น คนดี การบ้านสุดท้ายครูสั่งไว้ให้เป็นคนดี การบ้านสุดท้ายครูสั่งไว้ จะทำให้ดี